สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
สวัสดีค่ะ เรางงมากแต่ว่ามีคนบอกได้ว่าที่นี่ก็คือ
Horseshoe Point พัทยาค่ะ
แล้วแล้วที่นี่
งง
มันมีกิจกรรมอะไรทำบ้างเออ
ที่นี่นะคะก็จะมีเดี๋ยวที่เราจะพาน้องน้องทั้งสามคนไปนะคะ ก็จะมีมีขี่ม้าแล้วก็มีเราจะไปชมการต่อเกือกม้าก่อนที่จะขี่ม้าก็ทุก
ต่อเกือกม้า
ต่อเกิดมันก็เหมือนกับเราสวมรองสวมสวมรองเท้าให้มา
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเราจะได้รู้ว่าชลบุรีไม่ได้มีดีแค่ชายหาดไปขี่ม้ากันเลยจ้า อย่ารีรอเนาะไปจ้า
ไปกี่มามีครับไปกี่มาไปไปเฮียไป
ไม่ใช่ม้าจ้า ไม่ใช่ม้าจ้า
ใช่แล้วล่ะครับปิงปอง เพราะชลบุรีไม่ได้มีดีแค่ชายหาดจริงๆ เพราะที่ Horseshoe Point แห่งนี้ สถานที่กว้างขวาง บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับวันพักผ่อนสบายๆของครอบครัว แล้วที่นี่ก็ยังเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบม้า เพราะจะได้สัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับม้าอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่การสาธิตการดูแลม้า การทำเกือกม้า รวมถึงการได้เรียนขี่ม้าด้วยนะ
พร้อมแล้ว we're ready
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการต่อเกือกม้าแล้วก็ขอแนะนำนิดนึงเวลาเรามาที่ฟาร์มนี้นะคะ เวลาเราเดินผ่านม้าเนี่ยคือเราไม่ให้เข้าข้างหลังนะคะเพราะว่าม้าเรามองเขาม้าเขาจะมองข้างหลังไม่เห็นอย่างเงี้ย
เขาระแวงเหรอ
ถ้าเราแบบใช่เขาระแวงแล้วเขาอาจจะแบบเผลอไปเตะเราได้ ให้เราเดินเข้าข้างหน้า
แล้วก็ไปลงไปลงมานะ
พบกับคุณแลนดี้เอ่อเป็นช่างเกือกประจำฟาร์มนะคะคุณแลนดี้ค่ะอันนี้ขอตองมาทีเดียวเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามา
ทำทำไมเราต้องใส่เกือกให้ม้า
อ่าเวลาที่ม้าเดินไปบนถนนนะคะอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราอ่ะเหมือนเราไม่ใส่รองเท้าเราก็จะรู้สึกเจ็บแล้วอย่างแบบว่าเกือกก็จะ support เล็บ ไม่ให้มันโดนกับพื้นมาก แล้วก็คือจะทำให้แบบเดินสะดวกแล้วก็แบบว่า
แข็งแรงกว่านะ
อ่าแข็งแรงขึ้นแล้วก็มันปลอดภัยขึ้นกับม้าค่ะ
ปกติม้าเนี่ยเขาอายุยืนไหมคะ
ก็อายุยืนขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูอะค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ก็นาน
อันนี้ไม่ใช่วินเลย
บางตัวก็มีอายุยาวยาวนานเหมือนกันนะคะ
สัตวแพทย์ก็ standby อยู่ตลอด
แอมเมสแอมเมส
คุณหมอจะอยู่ประจำฟาร์มเลยค่ะที่นี่เปรียบเสมือนโรงแรม
มาแล้ว
Horseshoe Point เป็นโรงแรมเป็นโรงแรมสำหรับม้าด้วยคือเราสามารถที่จะเอาม้าส่วนตัวมาฝากไว้ที่นี่
สองแสน
แล้วก็จะมีสัตวแพทย์อยู่ที่ประจำฟาร์มตลอดเวลา คือเราจะดูแลตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนถ้าเกิด
เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่เคยขี่ม้าเลย แล้วเราอยากจะผูกสัมพันธ์กับน้องอ่ะ ด้วยความดีว่าเออเธอเราปลอดภัยนะ เราต้องทำยังไงให้เขารู้สึกว่ามั่นใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างแรกอย่าเข้าหลังม้าเด็ดขาด
อ่าเขาจะระแวงแล้ว
ใช่แล้วเข้าไปอาจจะมีแบบขนมนิดนึงให้เขา
สัตวแพทย์เคยโดนสักหนึ่งดอกไหมคะ
ไม่ตุ๊ดใจอ่ะ
การตัดเล็บและการใส่เกือกให้กับม้าก็เหมือนเป็นการดูแลรักษาและถนอมสภาพของกีบม้าไม่ให้พังเร็วจากการวิ่งบนพื้นผิวที่มีลักษณะต่างกันซึ่งต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการทำเกือกม้าของคนดูแล โดยช่างแลนดี้ก็เป็นช่างทำเกือกม้าให้กับ Horseshoe Point มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ดูสิเชี่ยวชาญมากๆเลย
แบมือนะคะเวลาให้
มันเด็กนะอายุเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ค่ะเวลาให้นะคะก็คือจะแบมือ
เด็กมากอ่ะ
เอาไปใกล้ๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวแบมือ
ไม่ต้องกลัวไป
แบบนี้อย่างนี้อ่ะ
ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเราให้หมดก่อนเราให้ดันเข้าปากใหญ่แต่อย่ากำ
อร่อยเนาะอ่ะให้ชิม
แบมือแล้วดันเข้าไปเลยโอเค
น่ารักมาก
แล้วก็ตบคออย่างเงี้ยค่ะเป็นการแบบเหมือน say thank you
เดี๋ยวเราไปใน
เดี๋ยวเราจะไป
ไปดู
ไปดู grooming ม้า
เดี๋ยวมีมาใช่ไหม
ได้
ก่อนที่เราจะเอาม้าขึ้นชั้นเรียนเราต้องเตรียมม้าก่อน
อืมอืม
อ่าเหมือนคนเราจะออกไปเที่ยวเราก็ต้องแต่งตัวเลือกชุด
อันนี้คือแค่เหรอ
ได้เล
เหมือนกันเลย
ย
ดูการทำเกือกม้าไปแล้วก็ต้องไปดูการเตรียมตัวให้น้องม้าก่อนจะนำไปขี่ด้วยนะ
อันนี้เป็น groom ของที่นี่นะคะ groom ของที่
สวัสดีค่
Horseshoe
สวัสดีคร
ะ
Point อันันี้เป็นดูแลม้าอย่างดีเลยถ้าเกิดใครเอาม้ามาฝากที่นี่ก็จะเห็นน้องคนนี้เลยน้องโก้นะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก่อนที่เราเอาม้าออกจากคอกแล้วเราก็จะทำการ
บ
grooming ม้าก่อนน้องก็จะเริ่มกาดก่อนกาดไปที่ตัวม้าเดี๋ยวจะให้ลองให้ทำดูอ่าอ่าน้องโก้ลองทำดู แล้วเราก็จะใช้แปรงปัดเราปัดฝุ่นออกที่เราเวลาเรากาดออกแล้วจะมีฝุ่นใช่ไหมคะเราก็จะใช้แปรงปัดปัดโอเคลองอีกฝั่งหนึ่งก็ลองให้คุณวิกเตอร์ทำดูนะคะ โอเคนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนการพันขาขาม้านะคะ
เราพันเพื่ออะไรคะ
เพื่อ มันจะลดการเสียดสีแล้วก็ไม่ให้แบบเอ็นเขาแบบว่าเหมือนกระทบให้ทำให้เกิดบาดการบาดเจ็บอะค่ะคือเราจะ protect ใช่
อืมเหมือน save น้องเหมือนเหมือนเล่นวอลเลย์ใช่ไหมพี่
ใช่อารมณ์เดียวกันเลย
ค่ะ
และก็ถึงเวลาที่ปิงปองนินิวและวิกเตอร์จะได้ลองขี่ม้าเป็นครั้งแรกจะขึ้นม้าจะลงม้าจะขี่ม้ากันยังไงตั้งใจฟังพี่ๆเขาอธิบายด้วยนะ
แล้วเราก็จะได้ขึ้นมาแล้วจ้า
เย้ดีใจด้วยนะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ไม่กล้าตบมือแรง
ตอนนี้อยู่กันที่ไหนคะ
Horseshoe Point ค่ะตรงนี้เป็นสนามโอลิมปิกนะคะสนามขี่ม้าในร่มค่ะ
อืม
และต่อไปก็คือเหมือนกับเราจะเลือกคู่ก็คือเลือกม้าที่เราจะเป็นยานพาหนะวันนี้เราจะไม่มีการตกม้าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยว I give my friend to you and me to a coffee shop
No, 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 no.
เตรียมไว้ให้แล้วสีชมพู
French fry?
แมท
You want chocolate or French fry?
No.
Uh, chocolate
<laughs>
yeah
Samantha, come in.
อ่าเวลาขึ้นไปนะคะคือยืนบนเก้าอี้ทั้งสองขาแล้วเราจับบังเหียนไว้อย่างนี้นะคะอันนี้เขาเรียกบังเหียนอันนี้สายโกนอันนี้อานอุปกรณ์บังคับม้านะคะโอเค สปริงตัวขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆนั่งลงมา
อ่า
อ่า แล้วเวลานั่งบนหลังม้านะคะ
โดยนี้นิว
นั่งหลังตรงๆยืดตัวขึ้นนั่งให้เต็มก้นเราจะไม่ก้มแบบนี้จะไม่ก้มไปข้างหลังเราจะนั่งตรงๆแล้วยืดตัวขึ้นมองไปข้างหน้าระดับสายตาเหยียดขาลงไปตรงๆเลยไม่ต้องเกร็งไม่ต้องขาสั่นนะคะหายใจลึกๆผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวพี่กุมจะเขาจะดูแลทุกอย่างเอง
มีหน้าที่แค่นั้น
ใช่ อ่ะต่อไปสอนวิธีการลงก่อนทีเดียวเลยนะคะจับอันนี้เขาเรียกว่าสายบังเหียนนะคะจับไว้ที่หัวอานแล้วยืดตัวขึ้นถอดโกน อ่ะยืนก่อนยืนด้วยขาข้างซ้ายก่อน แล้วพิงไปที่อาน แล้วค่อยๆ ปล่อยตัวลงมาช้าๆอ่าแล้วเดินมาข้างหน้า โอเค ง่ายมากนิดเดียว <laughs> โอเคค่ะ
ได้ไหมอีนิว
ได้ไม่ยาก
อีนิวได้ไหม
โอเคค่ะ
เคย
เดี๋ยวคุณวิกเตอร์
เคยเหรอ
เคยเคยขี
ท้ายสุดคุณวิกเตอร์ first
ไปไหม
่
เฮ้ย
อยากให้มึงแล้ว
แล้วก็ยิงใช่ไหม
แต่ไม่เอากูเป็นเมียสักที
โอเคได้
ขาซ้ายแล้วค่อยๆ ดันสปริงตัวขึ้นไปช้าๆอึ๊บ แล้วหลังตรงนั่งให้เต็มก้นใส่ก้น
แต่
แม่แม่
รูปบังเหียนอย่างนี้
ตอนตอนแรกม้ายืนอย่างนี้นะพอปิงปองขึ้นไป
รูปอย่างนี้ ไม่รูปอย่างนี้รูปไปทางนี้ แล้วก็จับไปที่อาน
ก็ไปทางนี้
อ่ะแล้วมือซ้ายจับที่อานด้วยแล้วขาซ้าย
มือซ้าย มือซ้ายไหนวะ
นี่มือซ้ายทางนี้
How many ways to
แล้วก็มือขวาไปทางนู้นมือ
อ่ะดูดูที่ขาดี
ใช่
to grab it?
ไม่เป็นไรขึ้นได้เดี๋ยวลงมาก่อนเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
ลงมาก่อน
อ่ะอ่ะหนึ่งสอง สามขึ้นใหม่
So the English one, there's so many
ขึ้นใหม่ขึ้น ใหม่
details, right?
ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่แล้วแล้ว ไหนไหนมาแล้วต้องต้องได้รูปไป
But that's good, it's because they have.
ขาซ้ายฮึบดันตัวขึ้นไปเลยค่ะ
ไม่น่าผ่านไม่น่ารอด
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮึบหนึ่งสองสามนั่ง
เออเออ
หลังตรงหลังตรงเอออ่ะสอนจับบังเหียนก่อนนี่ไม่ไม่ต้องเกร็งไม่ต้อง relax
โอ้ยราชนิกูล
ฟังนะคะอ่ะปล่อยก่อนปล่อยนี้กันปล่อยนี้กันอันนี้
ดูผู้ดีมากเลยอ่ะ
เอามือจับนี่มือมือขวาจับนี่มือซ้ายจับนี่แล้วนิ้วก้อยออกมานิ้วโป้งหนีบข้างบน หลังตรงนะคะ นิ้วก้อยไว้ข้างใน นิ้วโป้งนิ้วโป้งตั้งแล้วมือกลาง
เออ ไม่
ยืดตัวขึ้นหลังตรงๆนั่งให้เต็มก้นห้ามก้มนะคะเอ๊บเหมือนหลังตรงนั่งดีๆยืดขาลงมาตรงๆอ่ะยืดตัวขึ้นหลังตรงหลังตรงอ่ามือมืออย่างนี้ค่ะมืออย่างนี้
ไม่
เมื่อขึ้นบนหลังม้าได้แล้ว วิธีการบังคับและการนั่งบนหลังม้าที่ถูกต้องก็คือ ต้องเอามือกุมบังเหียนไว้ ไม่เกร็งตัว และนั่งหลังตรงตลอดเวลา ทั้งนี้เพื่อความสมดุล ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้คนที่มาเรียนขี่ม้า มีบุคลิกภาพที่ดีตลอดเวลาอีกด้วย
อย่าแต่อย่าเพิ่งลงนะ แล้วก็พิงอานพิง แล้วสะบัดขานี้ออก แล้วค่อยๆปล่อยตัวช้าๆ โอเค แล้วเดินมาข้างหน้าตบคอให้มา
อร่อยไหม
นี่ไง
โอ้ยขอบคุณนะ ขอบคุณนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อร่อยเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาขออีกขออีก
อ่ะหลังจากที่เราได้ลองขี่ม้าแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะถามความรู้สึกแต่ไม่ใช่เป็นความรู้สึกของวิกเตอร์เป็นความรู้สึกของพิธีกรดีกว่า <laughs> ว่า
นี่มากลัวนี่ขาอยู่งี้แผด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 แต่ก็สนุกนะรู้สึกว่านี่เอาเป็นครั้งแรกของเราใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีเรื่องตื่นเต้นเลยอ่ะก็ต้องมาที่นี่หน่อย
เออ
อ่ะถ้าใครสนใจต้องยังไงคะคุณพี่ขา
ก็มาที่นี่ของเราเอออยู่อยู่ตรง Horseshoe Point นะคะ พัทยาอยู่ตรงข้างๆอ่างเก็บน้ำบ้านประชันนะคะ ก็คือการเดินทางสะดวกเปิด Navigator มาได้ถึงเลยนะคะ แล้วก็ทางเราก็คือจะจอง lesson ผ่านทางทั้ง Facebook หรือ ไอ จี ทุกอย่างได้ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อนะคะ ก็ ศูนย์ แปด สาม สอง หก ห้า หก หก เก้า ห้า นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจติดต่อตรงได้เลยค่ะ
ไปเรื่อยเหมือนกันนะ เอาแค่วันนี้เราต้องขอขอบคุณก่อนคนที่ทำให้เราไม่ตุยนั่นคือพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ที่เออ
Instagram คนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
ช่วยทำให้หนูรอดชีวิตนะคะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
คุณนายด้วยขอบคุณคุณซันดราบูล็อกด้วย ที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้แก่เราสนุกมากจริงๆ
กิจกรรมที่ Horseshoe Point ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องมาเลยก็คือกิจกรรมแนว adventure ของที่นี่ ที่มีชื่อว่า Tarzan Train หรือ zipline ที่มีระดับความสูงถึง สามสิบ เมตรกันเลยทีเดียว จะสนุกสนานแค่ไหน ไปชมกันเลย
พี่คนหนึ่งด้านหน้าครับ โอเค สนุกสนุกเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่อยากถือไหม
ที่ Horseshoe Point แห่งนี้ เขาเชี่ยวชาญเรื่องม้าสมชื่อจริง ๆ มาที่นี่เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะได้สัมผัสกับน้องม้าอย่างใกล้ชิด ได้เรียนรู้วิธีการดูแลม้า ดูการทำเกือกม้า ดูการเตรียมตัวของน้องม้า และการได้ทดลองขี่ม้า เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมกิจกรรมที่เกี่ยวกับม้าครบวงจรที่สุดเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นโรงเรียนสอนขี่ม้า ที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งประเทศไทยอีกด้วย ใครที่อยากหากิจกรรมใหม่ๆทำในช่วงวันหยุดนี้ ก็ลองติดต่อมาที่ Horseshoe Point ได้เลยจ้า
มันเสียวมาก
มึงไม่ได้เล่นค่ะ
ปัต เอ๊ะคุณไม่ได้เล่นอะไรอ่ะ
แล้ว แล้วมันแบบกรี๊ดแบบว้าวมันจะตกอ่ะแล้วยิ่งเล่นนะมันยิ่งไต่ระดับความสูงสูงขึ้นไปแบบว้า
นิว นิวเดี๋ยว
ว
กูเล่าให้ฟังกูเล่าให้ฟัง
นิวโอเวอร์นะ
เออนอกจากกิจกรรมสองอย่างที่เรามาทำวันนี้พี่มีอะไรที่แบบให้ทำบ้างอะคะ
ก็จริงๆ Horseshoe Point เนี่ยก็จะมีในส่วนของโรงแรมนะคะ
ที่นี่
มีโครงการบ้านนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ
โครงการบ้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของเช่าสนามนะคะ ในเรื่องของ
อ่า
Sport Community ต่าง
อ่า
เอาจริงๆก็คือบ้าไปแล้ว สามพัน ไร่ตรงนี้ก็คือมาวันเดียวไม่เคยพอเพราะฉะนั้นก็มาที่นี่มาขี่ม้ามาจ็อกกิ้งแล้วก็พักคืนนึงแล้วก็ทำกิจกรรมกันต่อ
หรือถ้าใครอยากจะรู้ว่าแบบที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างมีที่พักยังไงบ้างก็สามารถเข้าดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ
ๆค่ะ
เออ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะกับคุณนายด้วยกับ Hot Shoe
คุณคุณนายคุณนาย
ยินดีค่ะ
Point เราเที่ยวแล้วเราเล่นแล้วเราขี่ม้าเป็น princess แล้วหิวจ้าเดี๋ยวเราไปกินโอ มากาเสะที่มันสดสดกันหน่อยจ้า
เออ เออ
ไปเลย
ส่วนช่วงหน้าอย่างที่ปิงปองได้บอกไว้ เราจะพาไปกินอาหารทะเลกันแบบสดๆ ช่วงหน้าห้ามพลาดจ้า